สอบถามแทนหลายๆคนที่ ไม่มีคุณแม่เป็นแบบอย่างว่าเขาจะมีใครได้บ้างคะที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเขาในเรื่องของความรักความอบอุ่น
ถ้าคนคนนั้นนะครับถึงแม้เขามีแม่ที่บกพร่องไม่เป็นแบบอย่างที่ดีได้เนี่ยแต่ถ้าเขามาพบพระเยซูคริสต์เจ้าเขามาสัมผัสความรักของพระเจ้าเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตเขาเนี่ยเห็นแบบอย่างสตรีทั้งหลายที่ดีๆในโบสถ์นะครับในคริสตจักรถ้าเขาผูกพันก็จะมีพี่เลี้ยงเป็นแบบอย่างได้แล้วก็มีความเข้าใจชีวิตแม่เนี่ยไม่สามารถเป็นอย่างที่เขาคาดหวังไม่ใช่เพราะว่าแม่ไม่อยากเป็น
สวัสดีค่ะ พบกับไหมชิชนกกับรายการ JAISAMARN Talk รายการทอล์กสบายๆที่จะช่วยให้คุณค้นพบแล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ยังอยู่ในเดือนสิงหาคมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับวันแม่เช่นเดิมนะคะแต่ว่าจะเป็นมุมมองที่ต่างออกไปใน EP ที่แล้วมานะคะเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับคุณแม่ที่เป็นแบบอย่างค่ะแล้วก็ใน EP นี้นะคะเราจะมา เปลี่ยนมุมมองสักเล็กน้อยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับลูกค่ะ ในสังคมปัจจุบันนี้นะคะใหม่สังเกตเห็นว่ามีหลายๆคนนะคะที่เติบโตมาโดยไม่มีคุณแม่หรือว่าบางคนก็มีคุณแม่อยู่ด้วยหรือว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่กับเขาแต่ว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับคุณแม่สักเท่าไหร่นักทำให้ลูกๆเหล่านั้นนะคะ เติบโตมาโดยที่ อาจจะไม่ได้มองคุณแม่ว่าเป็นแบบอย่างสักเท่าไหร่นักแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีคุณแม่อยู่ในชีวิตหรือว่าเราไม่ได้เห็นแบบอย่างที่ดีจากการเป็นแม่เราควรจะมีมุมมองอย่างไรหรือเราควรจะเอาแบบอย่างมาจากที่ไหนในการเป็นแม่นะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลศิษยาภิบาลอาวุโสของคริสตจักรใจสมานค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก็อยากจะถามอาจารย์ก่อนค่ะเป็นคำถามแบบเริ่มต้นก่อนนะคะว่า
ได้
สำหรับคริสเตียนเราอะค่ะเราให้ความสำคัญกับ ความสัมพันธ์ของแม่ลูกยังไงบ้างคะ
คือถ้าจะโฟกัสที่ลูกว่า ควรจะมีท่าทียังไงต่อแม่นะครับ ก็ในพระคัมภีร์ก็สอนบอกว่าฝ่ายผู้ที่เป็นลูกเนี่ย ให้เราเนี่ยให้เกียรติ แก่พ่อแม่ นะเพราะว่าการที่เราทำแบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้า พระเจ้าสัญญาว่า ลูกคนไหนก็ตามที่ให้เกียรติพ่อแม่ตัวเองเนี่ยเขาจะ มีชีวิตยืนยาวในโลกนี้เขาจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้น แม่เนี่ยอาจจะบางคนอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่า แม่เป็นใครเกิดมาไม่มีแม่แต่ก็รู้ว่าต้องมีแม่แน่นอน เพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ถ้าเขาเชื่อพระเจ้าและพระคัมภีร์สอนอย่างนี้ให้เขามีท่าทีว่ายังไงก็ตาม แม่ก็คือผู้ให้กำเนิดชีวิตของเขาเขาก็ควรจะมีท่าทีที่ให้เกียรติตามที่พระเจ้าสอน หรือบางครั้งมีแม่ก็จริงแต่ว่าแม่เนี่ยไม่ได้เป็นแม่อย่างที่เขาคิดเอาไว้ เขาอาจจะเปรียบเทียบแม่ของเขากับแม่ของเพื่อน และเขารู้สึกผิดหวังในแม่ตัวเอง ว่าทำไมไม่แสดงความรักหรือไม่ปฏิบัติต่อเขาเหมือนที่เห็นแม่ทั้งหลายของเพื่อนๆปฏิบัติต่อเพื่อนเขารู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าแม่ไม่รักอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเขาเชื่อในพระเจ้าพระคัมภีร์ก็ยังสอนว่า เขาก็ยังคงต้องให้เกียรติกับคุณแม่อยู่ดี
อาจารย์คิดว่าเราจะให้เกียรติกับคุณแม่ได้ยังไงบ้างคะในสถานการณ์ที่มันยากนะคะ
อันที่หนึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าแม่นี่เป็นผู้ที่อุ้มท้องเรามาแล้วก็คลอดเรามาเพราะฉะนั้นยังไง ท่านก็เป็นผู้มีพระคุณ ต่อชีวิตของเรา อันนี้คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะอันที่สองก็คือว่า เราต้องยอมรับว่า ในสภาวะของความชีวิตเป็นจริงของแต่ละคนเนี่ย มีความพร้อมในการเป็นแม่เนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนมาจาก background ชีวิตที่อบอุ่น เขาเห็นแบบอย่างแม่ที่น่ารักและเขาก็พร้อมจะเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกเขามีเงินเขามีสิ่งแวดล้อมที่ดี เขาจึงสามารถให้ความรักได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีอารมณ์ที่มั่นคงเห็นแบบอย่างที่ดีแต่ในขณะเดียวกันกับสำหรับบางคนที่เป็นแม่เนี่ยเขาแบบสภาพมันต่างกันเยอะ มีบาดแผลในชีวิตถูก abuse หรือว่ามีบาดแผลถูกรังแกถูกกดขี่ข่มเหงหรือว่าแต่งงานกับ พ่อที่ขี้เมาแล้วก็ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างความกดดันเนี่ยมันทำให้ เขาไม่สามารถเป็นแม่ที่ดีได้อ
อืม
ย่างแม่ของเพื่อนเรื่องต่างเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะพยายามแต่ความจำกัดเนี่ยมันมีสูงมากเลยทำให้เขาแม่เนี่ยไม่สามารถเป็นอย่างที่ลูกต้องการได้
ทีนี้เรามาโฟกัสที่คุณแม่ที่ไม่พร้อมบ้างค่ะอาจารย์ว่า เวลาที่คุณแม่เขาไม่พร้อมเนี่ยเขาก็มีความกดดันจากทางสังคมหลายๆด้านใช่ไหมคะทีนี้ใหม่ก็เลยอยากจะมองในมุมของลูกบ้างดีกว่าพอคุณแม่ไม่พร้อมเนี่ยก็มีโอกาสเนาะว่าลูกเขาจะมองว่าไม่รู้จะมองคุณแม่เป็นแบบอย่างตรงไหนได้บ้างทีนี้ค่ะก็เลยอยากจะสอบถามแทนหลายๆคนที่
ครับ
ไม่มีคุณแม่เป็นแบบอย่างว่าเขาจะ มีใครได้บ้างคะที่จะเป็นแบบอย่างให้กับเขาในเรื่องของความรักความอบอุ่น
คือผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ ชีวิตคนเราเนี่ย มันเจอวิกฤตมาเยอะนะครับบางคนก็โอเควิกฤตในครอบครัวซึ่งค่อนข้างจะหนัก แต่ผมคิดว่าถ้าคนคนนั้นนะครับถึงแม้เขามีแม่ที่บกพร่อง ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีได้เนี่ยแต่ถ้าเขามาพบพระเยซูคริสต์เจ้าเขามาสัมผัสความรักของพระเจ้า เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาทำงานในชีวิตเขาเนี่ย ผมคิดว่า พระเจ้าสามารถเติมเต็ม ในส่วนที่เขายังขาดอยู่นั้น ได้แล้วก็ให้เขาได้มีมุมมอง ที่ เห็นใจคุณแม่เข้าใจคุณแม่ นะว่าต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเพราะแทนที่จะเป็นฝ่ายที่เรียกร้องที่จะรับนะเมื่อแม่ไม่มีให้เนี่ย เขาก็พร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็เข้าใจ แล้วก็รับจากพระเจ้า เห็นแบบอย่าง ของอาจจะ คนสตรีทั้งหลายที่ดีๆในโบสถ์นะครับในคริสตจักรถ้าเขาผูกพันก็อาจจะมีพี่เลี้ยงก็อาจจะมี คนสตรีที่อยู่ในรุ่นของแม่นะฮะใกล้เคียงเนี่ยเป็นแบบอย่างได้แล้วก็มีความเข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นว่า แม่เนี่ยไม่สามารถเป็นอย่างที่เขาคาดหวังไม่ใช่เพราะว่าแม่ไม่อยากเป็นแต่แม่มีความจำกัดเพราะฉะนั้นเขาก็รับการเติมเต็มจากพระเจ้าและจากคนอื่นๆที่อยู่ในคริสตจักรที่สามารถจะเข้ามาช่วยนะครับเสริมและเติมให้กับเขาได้นะตรงนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ทีนี้ไปสู่คำถามต่อไปบ้างนะคะว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเองเนี่ยแล้วก็เราอยากที่จะเติบโตใน แบบที่เรามีมุมมองของความรักที่ถูกต้องเนาะนอกจากการที่เราจะรับเอาความรักของพระเจ้าเข้ามาอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นี้แล้วอะค่ะ
ครับ
เราจะ สามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกบ้างคะที่จะแบบมีมุมมองของความรักที่ถูกต้องเพื่อที่เราจะสามารถเป็นแบบอย่างต่อไปได้อะค่ะ
คือผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยนะครับอยากจะว่าความสัมพันธ์ของ แม่ลูกเนี่ยที่บอกว่าอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยผมคิดว่าถ้าแม่กลับมาพูดถึงแม่เนี่ยถ้าแม่ยอมรับในความบกพร่องตัวเองความจำกัดของตัวเองและพูดกับลูกแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ร่วมกันอธิษฐานแล้วก็ขอพระเจ้าทรงช่วยอันนี้หมายถึงแม่เป็นคริสเตียนนะลูกเป็นคริสเตียนด้วยอธิษฐานด้วยกัน แล้วก็พึ่งพาพระเจ้าไปด้วยกันเนี่ย ฉะนั้น มันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าลูกก็ไม่ได้อยู่ในฝ่ายที่จะต้องเรียกร้องคาดหวังตลอดเวลาแต่ว่าลูกสามารถที่จะช่วยแม่ให้กำลังใจแม่เติมเต็มให้แม่รู้สึก มีกำลังใจขึ้นว่าลูกเข้าใจแม่แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือแม่ในส่วนที่ แม่เกินกำลังแล้วก็ไม่ได้เรียกร้องเกินไปผมว่าอันนี้จะทำให้เกิดภาพ ที่สวยงาม ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งผมก็ได้เห็นนะครับบางทีดูภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกประทับใจนะคือลูกบางคนเนี่ย ช่วยแม่จริงๆแล้วก็เข้าใจแม่ เพราะแม่นี่ถูกกดดันหนักพ่อขี้เมามาตีแม่ต่างๆลูกก็ปกป้องลูกก็พยายามจะช่วย อันนี้ผมคิดว่าบางที ผู้ใหญ่เนี่ย เราอาจจะ มองข้ามเด็กไปว่าจริงๆเด็กก็เข้าใจนะ
ค่ะ
เด็กก็รับรู้แล้วเราสามารถที่จะ สอนให้เด็กเข้าใจแล้วก็ ร่วมมือแล้วก็ให้เด็ก มาแบ่งเบาภาระแล้วก็เติบโตไปด้วยกันแล้วก็พึ่งพาในพระเจ้าเนี่ยไปด้วยกันได้
ก็คือเหมือนมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าลูกจะเรียกร้องเอาความรักจากแม่อย่างเดียวแต่ว่าถ้าเกิด ลูกมีความเข้าใจมากขึ้นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเหมือนแบ่งปันความรักให้กับแม่
ใช่
ได้เช่นกันเหมือนช่วยเสริมกำลังให้แม่มีกำลังใจอย่างเงี้ยใช่
เพราะแม่เองก็ต้องการความรักจากลูกเหมือนกันเพื่อตอบสนอง
จริงค่ะจริงค่ะทีนี้ มองในมุมของลูกอีกแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
บางคนก็บอกว่าทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ชีวิตเรามันแย่เหลือเกินทำไมเราไม่มีแม่หรือทำไมเรามีแม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะชอบพูดแบบเนี้ยแล้วก็จะมีวลีเด็ดว่าทำไมพระเจ้าถึงให้ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้เราจะมี ข้อแนะนำเขายังไงคะหรือว่าเราจะมีคำตอบ ให้เขายังไงได้บ้างคะ
คือเราก็ต้องหนุนใจเขานะครับบอกว่า มันมีภาวะที่ถูกเซตมาซึ่งเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว การที่เราจะไปเปรียบเทียบแล้วก็น้อยใจแล้วก็มองในแง่ลบเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยมันมีแต่ซ้ำเติมให้เราเนี่ยจมอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับแต่ถ้าเรามองเปลี่ยนมุมมองในว่าขอบคุณพระเจ้าที่ยังไงเสียเราก็ได้เกิดมาแล้วก็มีร่างกายที่โอเคนะโอกาสมันอาจจะน้อยกว่าคนอื่นแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีโอกาสเลยและให้เขาได้เห็นแบบอย่างของ บางคนนะครับที่เกิดมาอาจจะแย่กว่าเขาอีก นะอาจจะแย่กว่าเขาอีกแต่ว่าก็สู้ชีวิตแล้วก็ไม่ได้ไปน้อยเนื้อต่ำใจกับชะตาชีวิตของตัวเองแต่กลับมองไปสู่อนาคตมีความเชื่อความหวังใจและมีความมุ่งมั่นว่าถึงแม้เราอาจจะด้อยกว่าคนอื่นแต่ว่าเราสามารถที่จะพึ่งพระเจ้าแล้วก็พัฒนาตัวเอง ให้ ก้าวหน้าแล้วก็เกิดผลได้โดยพระคุณพระเจ้าโดยการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าแล้วก็เดินหน้าไปเพราะฉะนั้นชีวิตก็จะเกิดผลยกตัวอย่างเช่นในพระคัมภีร์ชื่อยาเบส ยาเบสนี่แปลว่านายเจ็บปวด แม่คลอดเขาด้วยความเจ็บปวดแล้วก็เขาถูกเรียกว่านายเจ็บปวดมาตลอดเพราะชีวิตเขาทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้
ทำไมต้องชื่อยาเบส
ทำไมต้องชื่อยาเบสนายเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอธิษฐานกับพระเจ้า และในพระคัมภีร์บอกว่าเขาพบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้ามากกว่าพี่น้องทั้งหมด ของเขา นี่แสดงว่าเขาไม่ได้จมอยู่กับ สิ่งที่แย่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาและคนพยายามตั้งชื่อเพื่อให้เขาติดอยู่กับสิ่งนั้นเขาไม่ยอมติดเขามองไป พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ขอให้พระเจ้าช่วยให้เขาเนี่ยชีวิต ไม่พบความเจ็บปวด แล้วก็พบความสำเร็จขยาย อิทธิพลของเขาออกไปแล้วพระเจ้าก็ฟังเขา
สุดยอดมากเลยค่ะอาจารย์ก็จากเมื่อกี้ที่ได้ฟังใช่ไหมคะก็ได้เรียนรู้ว่าจริงๆมันเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยบางอย่างมันติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด
ใช่ครับ
condition ต่างๆมากับเราตั้งแต่เกิดแต่ว่าที่ได้ฟังอาจารย์เมื่อกี้ก็คือเหมือนได้เรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้พร้อมกับการอธิษฐานการพึ่งพาพระเจ้าพึ่งพาความรักของพระเจ้าใช่ไหมคะ
ครับครับ
ทีนี้ ก็เลยอยากสงสัยค่ะอยากรู้ว่าแล้วความรักของพระเจ้าเนี่ยมันจะสามารถทดแทนความรักของแม่ได้เลยไหมคะอาจารย์
คือความรักของแม่เนี่ย ต้นกำเนิดจริงๆคือความรักของพระเจ้า พระเจ้าใส่ความรักของพระองค์ในหัวใจของแม่ในสัญชาตญาณของความเป็นแม่ ไม่ใช่แต่มนุษย์เท่านั้นที่มีแม้แต่สัตว์ก็มีอันเนี้ย พระเจ้าเป็นความรักไงแหล่งของความรักที่แท้จริงมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นจะถามว่าทดแทนได้ไหมผมว่าทดแทนได้และอาจจะมากกว่าด้วยเพราะแหล่งกำเนิดจริงๆคือมาจากพระเจ้า
โอเคชัดเจนเลยค่ะพระเจ้าเป็นความรักนะคะเพราะฉะนั้นความรักทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพ่อหรือใครก็แล้วแต่ก็คือมาจากพระเจ้านะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอเคทีนี้มองในมุมมองของบุคคลที่3บ้างค่ะในฐานะที่เราเป็นพี่เลี้ยงที่จะดูแล หลายๆคนที่เขาอาจจะ มี relationship หรือมีความสัมพันธ์ที่บกพร่องกับแม่หรือว่าไม่มีแม่ที่เป็นแบบอย่างอย่างเงี้ยค่ะเราจะดูแลหรือว่าช่วยหนุนใจเขาได้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าต้อง อันแรกคือว่าเขาต้องยกโทษให้แม่ อันนี้สำคัญมากนะครับและให้เขาเข้าใจความจำกัดของแม่ นะที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นได้เนี่ยให้เขาลองสืบประวัติความเป็นมาของแม่เขาก็ได้ว่าแม่เขาเติบโตมาอย่างไรนะและเขาจะเข้าใจแม่มากขึ้น และจะช่วยให้เขาเห็นใจแม่แล้วก็ยกโทษให้แม่ได้ซึ่งผมว่าอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือว่าการที่เขา มีความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีกับแม่ที่ผ่านมามันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขาจะแย่ตลอดไป เขามีพระเจ้าเขาพึ่งพาพระเจ้ารับความรักจากพระเจ้าแล้วก็ก้าวเดินไป นะเปลี่ยนที่ตัวเอง นะและโดยพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้าร่วมมือกันเพราะชีวิตของเขาเนี่ย จะเกิดในอีกมิติใหม่ ที่อดีตไม่สามารถจะมาครอบงำเขาได้หรือมีอิทธิพลต่อเขาได้เขาจะทะลุทะลวงแล้วก็ ศักยภาพในตัวเขาก็จะเบ่งบานขึ้นมาได้โดยการช่วยเหลือจากพระเจ้า
ซึ่งเราก็น่าจะต้องการการสนับสนุนจากพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราด้วยใช่ไหมคะให้เขาเหมือนแบบมีทัศนคติที่ถูกต้องอาจจะเหมือนช่วยรับฟังเขาหรือว่าอธิษฐานเผื่อเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ แล้วก็หนุนใจเขาว่าพระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งร้ายเนี่ยให้กลายเป็นดีได้
อืม
ประสบการณ์ด้านลบของเขาเนี่ย ถ้าเอามาใช้เป็นประโยชน์ก็ได้นะคือเวลาวันหนึ่งเขาเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเขาจะต้องดูแลน้องเลี้ยง ที่มีอดีตชีวิตที่อาจจะคล้ายๆเขาเขาจะเข้าใจมากแล้วก็จะช่วยได้
ก็คือเหมือนพระเจ้าไม่เคยให้เกิดสิ่งร้ายบางอย่างแบบไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะมันอาจจะเป็นประโยชน์เป็นพรกับตัวเขาหรือคนอื่นๆในอนาคตโอ้ก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะก็ได้รับประโยชน์มากเลยนะคะทั้งในมุมมองที่เราเป็นลูกเนี่ยที่ต้องการแบบอย่างจากแม่นะคะแม้ว่าเราอาจจะมีความสัมพันธ์กับแม่ที่
ครับครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เต็มร้อยหรือไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือว่าเราเองอาจจะไม่ได้เติบโตมาโดยคุณแม่นะคะก็วันนี้เราก็ได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นต้นแบบของความรักเพราะพระเจ้าเป็นความรักนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องนะคะได้กลับเข้ามานะคะพึ่งพาความรักของพระเจ้านะคะไม่ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์แบบแม่ลูกแบบใดก็แล้วแต่แบบเริ่มต้นดีหรือว่าเริ่มต้นไม่ดียังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเรามีความรักพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะคะแน่นอนว่าเราจะจบดีมีชีวิตอย่างดีแน่นอนนะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากเลยค่ะที่มาให้ความกระจ่างกับพวกเรานะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าส่ง
ครับ
inbox มาได้เลยค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆจาก JAISAMARN ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ